สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการผู้นำทำจริงนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับว่าในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเรื่องของชุมชนนะครับแน่นอนที่สุดครับว่ารายการนี้เป็นรายการที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการกระจายอำนาจให้บทบาทของประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลและแก้ไขปัญหาของตนเองนะครับ เอาละครับผมจะไปที่จังหวัดน่านนะครับเป็นข่าวแรกวันนี้นะครับไปที่ศาลาวัดสวนตาลนะครับในเขตตำบล ในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของวัดสวนตาลนะครับมีปัญหาข้อขัดแย้งกับคนในชุมชนนะครับ เนื่องจากว่าทางชุมชนมองเห็นว่าการบริหารจัดการภายในวัดเนี่ยเป็นไปด้วยความไม่โปร่งใสนะครับ ก็เลยมีปัญหาข้อขัดแย้งกันทางชุมชนก็ต้องการที่จะเข้ามา ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้เงินของภายในวัดนี้นะครับมีหลายเรื่องนะครับที่มีปัญหาเข้าใจว่าต้องการที่จะให้มีการแก้ไขนะครับเมื่อวัดกับชุมชนมีปัญหาข้อขัดแย้งกันเนี่ยนะครับก็เป็นไปด้วยด้วยความยากลำบากที่จะอยู่ร่วมกันได้นะครับเพราะว่าวัดชุมชนต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ นี่นะฮะท้ายที่สุดนะครับเมื่อวันก่อนนะครับที่บริเวณศาลาวัดสวนตาลนะครับได้มีพระครูสิรินันทวิทย์นะครับเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองน่านนะครับแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดดอนมูลอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ พร้อมด้วยพระครูปริยัตินันทสุธีนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองน่านนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่จากสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดน่านเดินทางไปเป็นประธานในการประชุมเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างวัดกับชุมชนบ้านสวนตาลนะครับนี่นะฮะเห็นบอกว่าหลังจากมีการเปลี่ยนเปลี่ยนประธานของชุมชนมาเป็นคุณธวัชชัยภวสถาพรนะครับก็มีปัญหาข้อขัดแย้งกับทางวัดมาโดยตลอดนะฮะ ปัญหาสำคัญก็คือข้อขัดแย้งเรื่องของการใช้เงินของวัดนะครับทางชุมชนกล่าวหาว่า ทางวัดเนี่ยใช้เงินโดยไม่โปร่งใสนะครับนี่นะฮะ ทางประธานชุมชนนะครับโดยคุณธวัชชัยนะครับได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยัง เจ้าคณะอำเภอนะครับเพื่อที่จะให้มาช่วยในการแก้ไขปัญหานะครับและก็มีข้อกล่าวหา เรื่องของการบริหารจัดการภายในวัดนะฮะที่เป็นไปด้วยความไม่โปร่งใสขอให้ทางสำนักงาน คณะเจ้าคณะอำเภอเมืองน่านนะครับมาดำเนินการในการแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้ง ที่เกิดขึ้นนี้นะครับนี่นะฮะ ก็มีการประชุมร่วมกันนะครับระหว่างเจ้าคณะอำเภอและก็รองเจ้าคณะอำเภอเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่านนะครับและก็ตัวแทนของชุมชนนะฮะนี่นะฮะเพื่อที่จะหาทางในการที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับมีข้อเสนอทั้งจากชุมชนและก็ ท่านพระครูที่มาทำหน้าที่ในการเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับมีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมการวัดขึ้นมาชุดใหม่นะครับที่ผ่านความเห็นชอบจากชุมชนนะชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับในการเสนอชื่อบุคคลที่จะ เข้ามาเป็นกรรมการวัดนะฮะนี่ครับท้ายสุดก็มีการเจรจาแล้วก็ตกลงกันได้นะครับไปฟังบรรยากาศของการเจรจานะครับว่าเขาคุยอะไรกันยังไงครับเชิญฮะ
และนั่นมันก็ต้องประกาศให้สาธารณชนรับทราบเนาะว่ามีแผนอะไรอย่างพ้อง ทีนี้สาระไวยาวัจกรนั่นเป็นอำนาจของหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่สามารถแต่งตั้งแต่ว่าจะจ่ายอะไรอย่างก็ตามเกี่ยวกับเงินวัดเงินว่าอะไรอย่างก็ตามกรรมการชุดนี้จะเป็นผู้ว่าเออเห็นสมควรเมื่อตีประชุมเห็นสมควรละหลวงพ่อก็จะสร้างการให้ไวยาวัจกรดำเนินการตามนั้นดังนั้นไวยาวัจกรทำตามคำสั่งเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสได้รับการ ความเห็นชอบจากกรรมการทั้งหมดมันจะไหลเข้ามาที่อีนะเพราะไวยาวัจกรบ่มีอำนาจเป็นอย่างอื่นเป็นไปตามคำสั่งตีเจ้าอาวาสสั่งการอาสูเบิกเงินมาแสนหนึ่งจะแย่อันนี้ถ้าเบิกเงินมาได้จะได้มาตีประชุมกรรมการชุดนี้หากสว่าจะพัฒนาพัฒนาอ่าจะแจ้งเงินแสนหนึ่งการเราพอการรับไปและการดำเนินการมันจะไหลเข้ามานี้และจัดทำบัญชีกับตั้งกรรมการตรงนั้นเอาเนาะเข้าใจตามนี้ก็
ครับเนื่องจากว่าเจ้าคณะอำเภอเมืองน่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองน่านเจ้าคณะ ตำบล รองเจ้าคณะตำบลและครับเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสแล้วก็ไวยาวัจกร พร้อมด้วยผมประชุมปรึกษาหารือในเรื่องของการ จัดตั้งกรรมการวัด สาเหตุมาจากเนื่องจากว่า ทาง เจ้าอาวาสไม่สนับสนุนมีการตั้งคณะกรรมการวัด คือท่านเจ้าอาวาสให้เหตุผลว่าให้มาด้วยกัน คือท่านพยายามจะจะใช้หรือจะเอากรรมการชุดเก่า
เอาครับนี่นะฮะก็คณะกรรมการวัดชุดเก่าเนี่ยหมดวาระลงแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการวัดชุดใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่นะฮะเจ้าอาวาสก็ยังพยายามที่จะใช้คณะกรรมการวัดชุดเก่าอยู่นะฮะแต่ว่าทางชุมชนเนี่ยไม่ยอมนะครับต้องการที่จะให้มีการตั้งคณะกรรมการวัดชุดใหม่ขึ้นมาโดยชุมชนเป็นคนเสนอและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับนี่นะฮะท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ก็มีข้อตกลงร่วมกันได้นะครับก็คือให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเสนอชื่อบุคคลมาเป็นกรรมการวัดนะครับแล้วก็ให้ที่ประชุมโหวตรับรองนะครับนี่นะฮะเมื่อวานนี้ก็สามารถที่จะเจรจาและก็ตกลงกันได้ด้วยดีนะครับโดยมีพระครูสิรินันทวิทย์นะฮะเจ้าคณะอำเภอเมืองน่านมาทำหน้าที่เป็นคนกลางในการที่ ตั้งวงเจรจาไกล่เกลี่ยข้อตกลงร่วมกันระหว่างชุมชน กับทางวัดสวนตาลนะนี่นะครับก็ตกลงกันได้ด้วยดีนะครับหลังจากนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการวัดชุดใหม่ที่จะเข้ามาช่วยบริหารจัดการภายในวัดนะฮะ ที่บอกว่ามีตู้บริจาคมากเกินไปอันนี้ก็ไปดูว่าทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ตู้บริจาคนั้นมีความเหมาะสมนะครับเราก็จะเห็นนะครับหลายๆวัดเราเข้าไปเดี๋ยวมีตู้บริจาคค่าน้ำมีตู้บริจาคค่าไฟมีตู้บริจาคเพื่อ สร้างโบสถ์สร้างวิหารมีโน่นนี่สารพัดเลยนะครับนี่นะฮะก็มีข้อครหาว่านี่มีตู้บริจาคก็มากเกินไปเงินก็ไม่รู้ใครดูแลนะฮะต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการวัดชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารจัดการเงินตรงนี้นะครับเอานะฮะนี่นะครับเรื่องของวัดก็เกี่ยวข้องกับชุมชนนะครับ จากจังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านไปที่จังหวัดปทุมธานีนะครับนี่นะฮะ ชาวบ้านส่วนหนึ่งนะครับกำลังประสบปัญหาเรื่องของน้ำประปานะครับน้ำประปาที่แบบ ไหลบ้างไม่ไหลบ้างนะครับที่นักการเมืองเคย ปราศัยบอกไว้เนี่ยนะครับบอกว่าน้ำไหลไฟสว่างทางดีเนี่ยนะครับแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่ดีก็มีนะครับ นี่นะครับเมื่อวานนี้นะครับที่สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตนะฮะตำบลประชาธิปัตย์อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้มีตัวแทนของชาวบ้านจาก ยี่สิบแปด ชุมชนนะครับในเขตตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ ประมาณสัก หกสิบ คนนะครับเดินทางไป เรียกร้อง ให้แก้ไขปัญหานะครับเนื่องจากเนื่องจากว่าเขากำลังเจอกับปัญหาเรื่องของน้ำประปาไม่ไหลหรือไหลแบบกระปริบกระปรอยมาเป็นเวลาสองเดือนแล้วนะครับ คณะนี้ก็นำโดยคุณธนากรสถิตดอนนะครับเป็นประธานชุมชนประธานพรนะครับนำคณะไป พบกับทาง คนที่ดูแลเรื่องของการประปานะครับก็คือผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตนะครับเพื่อแจ้งให้ทราบว่ากำลังประสบกับปัญหาเรื่องของน้ำประปาไม่ไหลนะครับหรือว่าไหลก็เอื่อยเต็มทีนะครับไม่สามารถที่จะ ใช้งานได้คล่องนะครับนี่นะฮะเมื่อวานนี้ก็ได้มีการพบปะพูดคุยกันทางผู้จัดการสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคก็บอกว่ารับปากว่าจะไปดูแลและแก้ไขปัญหาให้นะครับนี่นะฮะเรื่องปัญหาของชุมชนก็เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเรื่องของ ราชการส่วนภูมิภาคหรือรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในเขตพื้นที่ตรงนั้นนะครับการประปาก็ถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจส่วนหนึ่งนะครับที่เข้าไปบริการประชาชนในพื้นที่นะครับ อ่ะก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเจรจาแล้วก็ตกลงกันได้ด้วยดีนะครับนะฮะ เอาจากพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเริ่มจะมีปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการของนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งตอนนี้มีอาจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์นะครับเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเมื่อปีที่แล้วเข้ามาบริหาร เทศบาลนครนครศรีธรรมราชได้ประมาณสัก แปดเก้าเดือนนะครับก็ยังมีวาระในการที่จะทำงานอยู่อีกพอสมควรนะฮะ แต่ว่าที่กำลังมีปัญหาอยู่ก็คือบริเวณตอม่อของสะพานราเมศนะครับที่ตำบลท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มีชาวบ้านไปเห็นว่ามีการก่อสร้างสะพานใหม่เนี่ยนะครับแต่ว่าสภาพของสะพานเหมือนกับว่า รอยเชื่อมรอยต่อระหว่างตอม่อกับคอสะพานเนี่ยมีปัญหาอยู่นะครับนี่ฮะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็กลัวว่าการก่อสร้างจะไม่ได้มาตรฐานนะครับไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ใช้งานไปใช้งานมาเดี๋ยวก็จะพังจะพังก็จะเป็นอันตรายกับคนที่ใช้สะพานอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับอาจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์นะครับในฐานะนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เทศบาลนครนครศรีธรรมราชและก็คุณอาคมเหล่าธนถาวรนะครับเป็นวิศวกรระดับแปดของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับได้ เปิดเวทีแถลงข่าวถึงรอยร้าวบริเวณตอหม้อของสะพานราเมศนะครับในเขตตำบลท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่มีข้อคารหาว่า สร้างยังไม่ทันเสร็จดีนะครับก็มีปัญหาเรื่องของรอยร้าวและก็ข้อวิตกของประชาชน ที่ผ่านไปมาแล้วก็พบเห็นนะครับ อาจารย์ชวัฒน์ยืนยันอย่างนี้ครับว่าสะพานนี้นะครับผู้รับเหมาได้ส่งมอบงานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการเบิกจ่ายวงเงินงบประมาณไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็วิงวอนไปยังประชาชนว่าไม่ต้องกังวลปัญหานะครับเพราะว่าการก่อสร้างโครงการสะพานนี้ยังอยู่ในวงเงินประกันอยู่นะครับในช่วงเวลาของการประกันอยู่นะฮะ ส่วนเรื่องรอยแตกร้าวที่มีข้อกังวลนี่นะครับ อาจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปทำการตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแตกร้าวของโครงสร้างนะครับ แต่เกิดจากปูนซีเมนต์ที่ผู้รับเหมานำไป ไปหล่อไปพอก ตรงรอยต่อนะครับตรงรอยต่อเพื่อให้เกิดความสวยงามนะฮะ แล้วก็ได้ได้แตกร่อนลงมาบางส่วนนะครับก็เลยทำให้เหมือนกับว่าการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานนะครับอันนี้ต้องไปดู ให้แท้จริงนะครับว่าทำไมถึงก่อสร้างแล้วก็มีรอย ร้าวอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นการเอาปูนไปพอกไว้เพื่อให้เกิดความสวยงามจริงอย่างที่มีการแถลงข่าวกันนะครับอันนี้อยากจะให้วิศวกรที่เป็นกลางนะครับไปทำหน้าที่ในการตรวจสอบดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะฮะอย่างที่เห็นนะครับแน่นอนที่สุดว่าถ้าผมผ่านไปและเห็นสะพานเป็นอย่างนี้ผมก็มีข้อกังวลเช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะก็เอาละครับลองไปดูนะครับว่าโครงการก่อสร้างสะพานของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับเป็นเขาเรียกว่าสะพานราเมศนะครับที่ท่าวังมีปัญหาหรือไม่อย่างไร